เรียกว่า
มาแล้วครับมาแล้ว
ไปหมด ตกใจหมด เอาละครับตอนนี้รอ นะครับสำหรับน้องๆนะครับ top 10 ของเรารวมถึงนะครับคุณณวัฒน์ด้วยเดี๋ยวตอนนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับด้านหน้านะครับ ของทางบริเวณนะครับผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะครับที่ตอนนี้นะครับสำหรับ top 10 Miss Grand Thailand และคุณณวัฒน์นะครับก็ตอนนี้บินมาถึงขอนแก่นแล้วรอรับกระเป๋าอยู่สักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ เรารอกันสักครู่หนึ่งนะครับผมนี่คือเป็นบรรยากาศนะครับ ด้านหน้าผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะครับผมของสนามบินขอนแก่น เดี๋ยวเราจะได้เจอกับน้องๆ Top 10 นะครับแล้วก็คุณณวัฒน์ อิสระไกรศีล Our President ของเรานะครับ ดูบรรยากาศกันด้านหน้าไปก่อนแล้วกันเนาะ อากาศดีครับวันนี้ฝนไม่ตกนะฮะ ทั้งสี่ภาคเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นภาคกลาง ใต้เหนือและมาอีสานในครั้งนี้คนเยอะจริงๆเนืองแน่นนะครับคุณพี่แชมป์ครับ
โอ้โหตอนนี้คนแน่นมากระหว่างรอน้องออกมาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับพาไปดูบรรยากาศด้านหน้ากันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนี่เลยทีมขอนแก่นมารอต้อนรับนะครับ
ครับ
นี่มีเป็นผ้าขาวม้าด้วยมาเป็นการต้อนรับด้วยด้านหลังนี่เลยแฟนๆนะครับ
ครับ
ชมพูอิงฟ้าชาลอตบิวตี้มาด้านนี้โอ้โหเขามีอะไรมาด้วยเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห ไปแอบดู message กันนิดนึงได้ไหมว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้าง
ได้ครับ
โอ้โหมีเป็น message ด้วยนี่นะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดขอนแก่นด้วยนี่เลย
message ไม่สำคัญเท่าตรงนี้นะครับ
ด้านนี้โอ้โห ฉ่ำมาก
เลิศ
ปัญหาอยู่ที่ว่าน้องจะแบกกลับไปยังไง
อ๋อนี่ตามไปทุกภาคเลย เสียไอ้ตามไปทุกภาคเลย
เบาๆนี่นะครับก็เป็นแฟนๆที่มารอต้อนรับรวมถึงด้านนี้ด้วยเรามี เป็นพวงมาลัย มาต้อนรับน้องๆด้วยนะครับ
อ๋อตามประเพณี
ตามประเพณี
นะครับ
นะครับต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมาเยือนขอนแก่น
ครับ
ครับผม
โอ้ คนบอกคนเยอะมากคนเยอะมาก
ใช่คนเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูว่าคนเยอะขนาดไหนอันนี้ก็เป็นเหล่าแฟนคลับนะครับที่มารอต้อนรับน้องๆด้วยมีเป็นของฝากแล้วก็นี่เป็นป้ายต้อนรับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดขอนแก่นกับ
นี่
Top 10 Miss Grand Thailand 2022 ด้วยนะ
ไวนิลอย่างดีเลย
นี่ รอแป๊บหนึ่งไม่นานเกินรอน้องๆใกล้จะออกมาแล้ว น้องๆใกล้จะออกมาแล้วนะครับ ดูด้านนี้ด้วยนี่แฟนๆของเราก็มารอรับ แฟนๆของชมพูด้านนี้นะครับ <laughs> คนแน่นมากคุณผู้ชม รวมถึงตอนนี้ยาวไปถึงทางออกด้านนอก แล้วนี่มีตุ๊กตาน่ารักเป็นมัสคอตนะครับ มารอรับด้วยนี่เลยนะครับ
มาสคอตน่ารักจัง
นี่น้องดอลฟินน่ารักมากเลยอ่ะ
น้องโลมาเหรอครับ
ใช่ ตอนนี้รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ น้องๆกำลังรอกระเป๋าอยู่ แล้วเดี๋ยวเราได้มาเห็นนะครับ พวกเธอกันแน่นอนพร้อมกับคุณณวัฒน์
โอเค
ก็เดินทางมาถึงแล้ว
โอเค
และที่สำคัญพรุ่งนี้สำหรับแฟนๆท่านไหนนะครับ อยากจะไปร่วมสนุกกันนะครับกับงาน Grand Fan Meet ซึ่งเป็นภาคสุดท้ายแล้วเนี่ยไปเจอกันได้นะครับที่นะครับ บริเวณด้านหน้าขอนแก่นฮอลล์นะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับที่ชั้น 5 ไปเจอกันได้เลยนะครับ ซึ่งภายในงานเนี่ยก็มารอต้อนรับสำหรับคนที่มีบัตร Grand Fan Meet อยู่นะครับ เริ่มลงทะเบียนบ่ายโมงเป็นต้นไป
ครับ
ไปเจอกันได้ รับรองสนุกแน่นอนปิดท้าย รับรองเซอร์ไพรส์จัดหนักจัดเต็มที่จังหวัดขอนแก่นแน่นอนไปเจอกันได้นะครับ
โอ้โหยอดเยี่ยม
เริ่มลงทะเบียนบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับกับงาน Grand Fan Meet ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานของเราที่จังหวัดขอนแก่นเด้อจ้า
อ่า
นี่เลย ไหนใครไปบ้างทักทายมาหน่อยไหนใครมีบัตรแล้วทักทายมากันได้นะครับ มีแล้วมีแล้ว มีแล้วตามไปดูทุกภาคเลย ใช่ นี่นะครับ
ยอดเยี่ยม
ขอบคุณครับ นี่ ตอนนี้แฟนๆตั้งตารอน้องๆอดใจรอสักครู่หนึ่งนะ
ครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นแทน
มีคนบอกพรุ่งนี้ห้างแตกแน่ๆเลย
พรุ่งนี้ห้างแตกใช่ไหมใช่ห้างแตกแน่นอนนะครับ ไปเจอกันได้ อย่าไปผิดอยู่ชั้น 5 นะครับ หน้าบริเวณขอนแก่นฮอลล์นะครับ
ครับ
ไปเจอกันได้เลยนะครับสำหรับงาน Grand Fan Meet
เออ
และที่สำคัญใครบอกว่าเอ๊ะมาซื้อบัตรที่บริเวณด้านหน้างานได้ไหมตอนนี้บัตรยังมีเหลืออยู่แต่ไม่มาก
อ๋อมีเหลืออยู่ไม่มากเท่าไหร่
นี่จะบอกให้เช็คจำนวนแล้วตอนนี้บัตรสามารถรองรับได้อีกประมาณไม่เกิน 20 ที่นั่ง
โอ้ถือว่าน้อยมากนะ
ไปซื้อหน้างานได้เลย 2350 นะครับ
ต้องรีบไปเลย
2350 จะได้รับเป็นทั้งโปสเตอร์เป็น photobook สุดพิเศษ
ครับ ครับ
เสื้อประจำภาคนะครับ และที่สำคัญนะครับก็ยังจะสามารถได้ไปนะครับ touch นะครับ รวมถึงขอลายเซ็นให้ของน้องๆทั้ง 10 คนกันด้วย
คุ้มค่ามากนะ
คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เอาล่ะตอนนี้อดใจรอสัญญาณ
ครับ
รอสัญญาณส่งมาว่ามาถึงออกมาหรือกันหรือยังนะ
ครับ
นี่
เธอ ฉันมีโอกาสเดียว
ฮัลโหลครับ
แล้วเราก็ได้กลับมาเยือนขอนแก่นกันอีกครั้งนะจ้า
ไลฟ์ครับไลฟ์แล้วครับตอนนี้ เยอะอยู่ครับพี่แน่นเลย
นี่นะครับ
ครับครับ
ทำให้ดูเรียบร้อยเนาะเวลาขึ้นคอจะได้แบบ
คุณปุ้ยมาแล้ว
คุณสวัสดีครับ
ออกมายังอ่ะ
ครับคุณครับ
กำลังเตรียมตัวครับ
กำลังเตรียมตัวน้องๆจะออกมาแล้วนะครับแฟนๆคนไหนนะครับที่กำลังดูไลฟ์อยู่นะครับ
อ่า
ส่งคอมเมนต์มาให้กำลังใจน้องๆของเราทุกคนกันได้เลยนะจ๊ะ
ครับน้องชาลอตอิงฟ้า
นี่ ขอขอบคุณการต้อนรับเป็นอย่างดีสำหรับแฟนๆชาวขอนแก่นทุกคนรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็แฟนๆที่นะครับตามมาให้กำลังใจน้องๆที่สนามบินขอนแก่นด้วย
เป็นของคอไม่ได้หรอ ไม่ได้
เขาห้าม
เออ เออ นึกว่างานบวชนะครับ <laughs> เอาละ ยิ่งกว่างานบวชอีก
เหมือนงานบวชเลย
นี่น้องๆก็ได้มาเยือนขอนแก่นกันอีกหนึ่งรอบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ทีมจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ว่ายังไงครับทีมจังหวัดขอนแก่น
ยินดีต้อนรับเสมอครับ ยินดีต้อนรับเสมอ
ต้อนรับทุกปีเลยใช่ไหม
ถ้ามาทุกปีก็โทรมาก่อนครับ เดี๋ยวยินดีต้อนรับ
นี่เลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับพีดีขอนแก่นด้วย
ยินดีครับ
ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะครับ
พีดีของเรานะฮะ
โอ้โหคนแน่นมาก
แน่นมากให้ดูมุมสูง
แน่นมากๆอันนี้ให้ดูมุมสูงเลยทั้งสองฝั่งคือแน่นจริงๆครับคุณผู้ชมรวมถึงแน่นยาวไปจนประตูทางออกทางด้านนู้นเลย
มุมสูง สุดยอด
โอ้โหรู้สึกชื่นใจแทนน้องๆอ่ะนี่
เออนี่
bye bye นะครับแฟนๆนี่เลยครับเป็นแฟนชาลอ มาแล้วสปอนเซอร์ของเรา พี่แป้งนะครับ
ได้ แปลงไปแล้วนะฮะ เออ
เอาไหนใครรักใครเป็นแฟนคลับใครพิมพ์เข้ามากันแล้ว
นี่มีเคสด้วย
นี่
ฮะ
อันนี้ก็นะครับผู้โดยสารท่านหนึ่งกำลังทยอยมา
ครับ
ส่วนของเราก็กำลังจะเดินทางออกมาเหมือนกันนะครับ
ใกล้แล้วนะฮะ
ก็เรียกได้ว่าความปังอย่างต่อเนื่องเลยนะครับพี่โจเพราะว่าหลังจากที่น้องเนี่ยมางานแกรนด์แฟนมีตที่ขอนแก่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
กลับไปมีเวลาเตรียมตัวอีกหนึ่งวัน
เพราะว่าเรา
วันรุ่งขึ้นเตรียมตัวไปที่กัมพูชาเลยนะครับก็จะไปร่วมงาน
เมืองพนมเปญเนาะ
ใช่แล้วที่ นะครับกรุงพนมเปญนะครับที่ประเทศกัมพูชาด้วย
อ่า ครับเรียกได้ว่าเดินสายกันยาวเลย
ยาวเลยครับ
ทั้งในและนอกประเทศนะฮะ
แม่นแล้วเขาซื้อเราแล้ว
เห็นแล้วเขาซื้อเราแล้ว
ครับผมเขาซื้อเราแล้วนะครับ
เออ ใครจะตามพนมเปญก็ไม่ติดนะ ยังไงคุณยังไม่ส่งรูปให้ผมเลยผมภาคกลาง ผมจะกันผม
โอ้โหแฟนคลับเนืองแน่นจริงๆตั้งตารอน้องๆอย่างใจจดใจจ่อนะครับ
ครับ เดี๋ยวต้องรอฟังเสียงดีๆตอนน้องออกมานะฮะ รับรองว่าลั่น
หูดับแน่นอนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าวแฟนคลับขอเสียงหน่อยเร็ว มาแล้วมาแล้วฮัลโหล สวัสดีครับ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ Welcome to Khon Kaen Hello จีน่านะครับมาแล้วคนแรกชมพู ชาลอตนะครับหนูดี เฮ้เฮ้ สวัสดีคุณณวัฒน์ด้วยนะครับคุณณวัฒน์มาแล้ว Hello Tina and welcome to Khon Kaen.
Welcome to Khon Kaen. Thank you ค่ะ
How are you feeling?
I feel great today. There are so many people at the airport. It's just like coming back home.
ไหนมาคุยกับเสี่ยนิดนึงนะครับ เป็นไงบ้างครับเสี่ย นี่มาขอนแก่นอีกหนึ่งครั้งรู้สึกยังไงบ้าง โอ้ยน้องปาโลมาเขาเห็นตุ๊กตาแล้วเขากรี๊ดก่อนเลยนะ
ยินดีต้อนรับนะ
ปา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 โอ้โหนั่นไปเล่นกับน้องกัน คือคืนมาก เป็นยังไงบ้าง
ไปดีค่ะ ไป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 
มีน้องมาด้วย
น้องชื่อน้องอะไรคะนี่น้องอะไรคะ
น้อง อันนี้น้องอะไรเนี่ย
ต้องปลา
ฮะ
มีเต้าปลามาด้วยนะคะ
น้องปลามาด้วย
ปลาจากด้อมของทีน่าเอง โอ้ยน่ารัก
อันนี้คือปลาอะไรครับทีน่า
นี่คือปลาโลมาค่ะ
ปลาโลมาโอ้โห
ปลาโลมา
เรียกได้ว่าสนามบินแตกอีกแล้ว
สนามบินแตกอีกแล้ว
นี่
จ๋าจ๋าจ๋า
เจ้าถิ่นของเราบิวตี้มิสแกรนด์ขอนแก่น
วราชนาระดมเล็ก
ทักทายชาวขอนแก่นรวมถึงคนที่ดูหนังไลฟ์ด้วยครับ
มิสแกรนด์ขอนแก่น ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่บอกไปค่ะว่าเป็นเม็ด
เอ๊ะ โอ้โห
เลย
เนืองแน่น
นี่ บอกแล้ว
แน่นจริง
บ้านหนูเอง น้อยกว่านี้ไม่ได้
ไปเดี๋ยวเราค่อยๆขยับกันดีกว่าเนาะไป เอาเบลโอ้โหตอนนี้ต้องพาน้องๆไปขึ้นรถก่อนนะครับคนแน่นมาก Hello
แม่สวัสดีค่ะ
How are you feeling?
เดี๋ยวจะว่าตัวเราอบอุ่น
<laughs>
เขาบอกว่า warm welcome มากเลยค่ะ เหมือนไปต่างประเทศเรากลับไทย
และนี่นะเจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ขวัญใจขอนแก่นด้วย
มิสแกรนด์ขวัญใจขอนแก่น
นี่
ยก
เอ๊ะอาปาเราต้องค่อยๆขยับไปโอ้โห คนค่อนข้างเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห เรียกได้ว่าสนามบินแตกของจริง
โอ้ฝั่งนี้แน่นมาก
แถวนี้แน่นมากนะครับนี่เลย
นี่เลย
โอ้โห เรียกได้ว่าเนืองแน่นจริงๆ ไม่อยากจะคิดถึงวันพรุ่งนี้
ไม่อยากคิดถึงเลย
นี่แค่มารับยังแน่นขนาดนี้พรุ่งนี้แฟนมีตจะเป็นขนาดไหนใช่
จะขนาดไหน
ป่ะเราขยับกันดีกว่า มาเร็ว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 
ขอพื้นที่หน่อยนะครับ
โอ้ โอ้โห โอ้โห เอ๊ะ โอ้โห เออเออ เออเออเออ เออเออ เออ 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 เออ
กระเป๋าหนูอยู่ไหนอ่ะ
อะไรนะ
กระเป๋าหนูอยู่ไหนอ่ะ
หายไปแล้ว
หายแล้ว
เออ
พี่แชมป์ ไอ้เจ้
ไอ้เจอดูดิ
ไอ้เจ้หนูดี
เออไปไป เออ เออ ไม่รวมมงแล้วนะ ฮัลโหล โอ้โหเนืองแน่น ของเยอะมากด้วย โอ้โห ตอนนี้นะครับ
ตามมาถึงนี่เลย
เพราะว่า
น้องก็จะออกมากันนะฮะ
เราจะขึ้นรถไปโอ้โหเนืองแน่นจริงๆ
เรื่องนั้นสุด
ไปดูบรรยากาศตรงด้านนี้นะครับคุณผู้ชมโอ้โห
ๆโอ้โห
โอเคเรียบร้อยขึ้นรถเลย ชาลอ ชาลอ ขึ้นรถเลยครับผม โอ้โหเดี๋ยวเราดูท่านต่อไปคนต่อไปกันเลยนะครับชาลอตขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว นี่สวัสดีด้วยนะครับบอส <laughs> Welcome to ขอนแก่น
แล้วเขาจะขอนแก่น
โอ้โหเนืองแน่นสนามบินแตกนะ
ตายตายตาย
<laughs> พรุ่งนี้แตกแน่นอนอิงฟ้ายังไปเต้น
อิงฟ้าไปกันไหน ฟ้า โอเค
เฮ้เฮ้เฮ้
มาแล้ว
อันนี้น้องๆค่อยๆทยอยออกมานะครับคุณผู้ชม แตกแล้วครับสนามบิน
แตกแล้วครับ
โอ้โหน้ำตาจะไหลคนเยอะมาก
ครับ ผมนึกว่าพริกเข้าตาไม่ใช่
อันนี้นะครับ มาแล้วมาริมา
มาริมา
ขึ้นรถเลย นี่ Welcome to ขอนแก่นนะจ๊ะ นี่กลับมาแล้วอ่ะมาขึ้นรถเลยเรียบร้อย มาอะไรก็คาน มาแล้วมาอะไร มาอะไรกาคาน ฮัลโหล
ไปครั้งที่สาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าที่ถึงจังเลย
แบกของเต็มไปเลย พี่เต้เต้
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยระวังระวังครับ จับหน่อยจับ เอาแต่กระเป๋า
สูงฮะ
ครับผมอันนี้ขยับเข้าไปไม่ได้จริงๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าแน่นจริงๆนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าแน่นทั้งสนามบินแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมพรุ่งนี้ไปพบกันนะครับที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ
ครับ
ลงทะเบียนบ่ายโมงเป็นต้นไปนะ
ห้ามสายนะเดี๋ยวจะพลาดโอกาสดีๆ
ใช่แล้วนะครับเริ่มลงทะเบียนบ่ายโมงเป็นต้นไปใครมาถึงก่อนก็ได้ลงทะเบียนก่อนนะครับ
ครับ
กระเป๋าหมด เดี๋ยวน้องทยอยออกมากันนะครับ พี่วัดเข้าไปข้างไหน ไฮดี มาแล้ว พี่ไฮดี มิสอินเตอร์คอนติเนนตัลไทยแลนด์
ขอบคุณค่ะ
ไฮดี้จะไปขี่อูฐ
ไอ้นี่จะไปขี่อูฐอูฐจะต้องตกใจพลังใบของหนูพูดแค่
อูฐหนีไฮดี้แน่นอน
ไม่หนีแต่อูฐจะตลอดเลย อูฐจะวิ่งตลอดเลย
ขึ้นรถขึ้นรถ โอ้โห ไฮดี้ขึ้นเลยลูก อ้าวจมปู อ่ะไปจมปูขึ้นรถเลยจมปู มา อิงฟ้าคันหน้าใช่ป่ะเชอ อิงฟ้าคันหน้าใช่ป่ะ หนูคันหน้าฮะ
สังเกตว่าหนูเหมือนครูสลา
ครูสลาหนึ่ง
บิวตี้สวยจังเลยบิวตี้สวยจังเลย
โอเคหนูไปคันแดงคันนู้น ไปคันแดงเลย เอาเนซ่า ขึ้นรถค่ะ
ขึ้นรถจ้าขึ้นรถเลยจ้า
จะขึ้นรถจ้าโอ้โหแห่ที่ไหนขึ้นรถค่ะ
โอ้โหต้องขึ้นรถแล้วล่ะค่ะทุกคน
เออ อาบิวตี้มาแล้ว อาบิวตี้อุ้ย อาบิวตี้ขึ้นนี่เลย เอาขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวใครเนี่ย หมดยังอะมี หมดแล้วใช่ป่ะอ้าวตอนนี้คุณผู้ชมรับน้องๆหมดแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอพาน้องไปที่โรงแรมก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับแฟนๆที่มารับน้องๆด้วยแล้วเจอกันพรุ่งนี้งาน Grand Fan Meet บ๊ายบาย